สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพามาเบิ่งการเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่น้อยยามหนาวครับ พอดีผมเจอปัญหากำลังหนาวสองมื้อหนึ่งครับ ไก่หนาวสองมื้อเป็นต่างเลยครับ มีอาการหนาว ตอนนี้ก็ถ่ายที่เวลาอยู่ 5 โมงกว่าครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ตอนนี้ไก่ผมมีอยู่ประมาณ 120 โตครับ ผมแยกออกมาไว้ ไก่ซุมนี้ผมเบิ่งมื้อวานยามแลงแล้ว มันมีอาการคล้ายๆ คือสิเป็นหวัดครับ เป็นหวัดแล้วมันมีไข้พร้อม อาการไข้ของมันก็คือน้ำลายเหนียว ตาเริ่มบวมครับ ผมเอาให้มันอยู่นำกันอยู่ในคอกนี่นะครับ อยู่ที่ 120 กว่าโต ก็อยู่นำกันอยู่นี่ อากาศหนาวครับ นอนดุดกันแหน่ เต็งกันตาย แล้วก็หนาวตายเองแหน่ เฉพาะมื้อเดียวครับ เริ่มหนาวมาแค่มื้อเดียว ตายไปสี่โต ยามคืนนะครับ บัดนี้ยามเช้ามา ตายอีกมื้อเช้าสองโต ตัวนี้เป็นไก่อยู่ 22 โตครับ ผมแยกออกมาไว้ กินอาหารดีอยู่ แต่ว่าตอนค่ำๆ มาเริ่มหนาวแล้วครับ เริ่มเซาอยากย่างแล้ว อาการของไก่ที่เป็นหวัดนะครับ มีลักษณะนี่ ตาเริ่มมีน้ำตาไหลครับ น้ำมูกกะมีน้ำมูกแหน่หน่อยหนึ่งครับ แล้วก็ตาบ่อยากมื่น ตามีน้ำตาไหล ก็มื่นได้อยู่ครับ แต่มันสิมีน้ำตาแหน่หน่อยหนึ่งครับ ผมก็เลยแยกออกไว้ครับ บ่ให้มันปนกันกับไก่ที่บ่มีอาการครับ บัดนี้สิให้อยู่จั่งใดนะครับ ผมผ่านมา ผมก็เลยเฮ็ดคอกไว้ เพราะว่ามันคอกมันใหญ่กว้างเกินไปนะครับ ผมเอาเฟืองมาใส่ไว้ แล้วก็สังกะสีมาบังไว้ เดี๋ยวสิให้มันนอนอยู่นี่ คาดว่าสิอุ่นกว่าเก่า แล้วก็สิเอาสาดปกผูกมัดไว้จั่งซี้นะครับ มื้ออื่นเช้าพอมันบ่หนาวแฮงครับ ก็สร้างโอกาสรอดให้มัน ส่วนกลุ่มที่ผมแยกออกที่มันบ่ได้เป็นหวัด หรือว่ามีอาการไข้หวัดตาบวม หน้าบวม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับว่าผมเอาไปแยกไว้ในคอกจั่งใด ครับส่วนไก่น้อยที่ผมแยกออกมา มัน เอามาขังคอกไว้นะครับ ผมใส่คอก มีปิดมิดชิดรอบด้านครับ ก็ สิ เอาสังกะสีปิดไว้ทั้งข้าง ลักษณะนี้บังลมได้ดีครับ เปิดได้ จากผลเอามาใส่ได้คืนหนึ่ง ไก่ก็ ในนี่บ่ตายครับ ก็มีอยู่ในนี้80 กว่าตัว อาหารที่เอาไว้ในนี้ก็มี ข้าวป้าย ไก่แข็งแรงดีอยู่ครับ แต่ว่า น่าสิสร้างความอบอุ่นได้แน่อยู่ ครับ กินอาหารดีแข็งแรงน้ำใส่ไว้ในนี้ ก็เอาเฟืองห้องใส่ไว้ ให้มันนอนเฟืองครับ ตอนนี้มันคือสิเริ่มหนาวแล้วล่ะ แดดก็ยังมีอยู่แต่ว่า สิไปดูกันอยู่ ครับ ก็สิเห็น เดี๋ยวพาเบิ่งข้างใน เริ่มสิ ฟดแล้ว ครับ ก็ กินอาหารดีอยู่ครับ อันนี้ก็คือ คอกกันหนาว สามารถ กันลมได้เบื้องต้นนะครับก็สร้างโอกาสรอดให้ไก่น้อยเฮาได้หลายเติบครับ ยามกลางคืนผมก็สิปิดไว้ ครับก็ เฮ็ดให้ไก่อยู่ได้อยู่ครับ